ชินราชห้าเหลี่ยม หลวงตาเลี่ยม หลังโค้ดอาจารย์นิรันดร์ 2485 สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระหล่อนะครับพระหล่อพระพุทธชินราช นะครับ ของสายวัดสุทัศน์นะครับ ชินราชห้าเหลี่ยมที่เห็นเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีของ ในพิธีเสาห้านะครับของเจ้าคุณศรีนะครับ ตอนมีนา 2485 ทำออกมานะครับ ในพิธีนั้นก็มีพระ กริ่งนะครับ ชินราชอกเหลาฐานอกเหลานะครับ แล้วก็มี นางเสาห้านะครับ เป็นต้น แล้วก็มีองค์นี้นะครับ ก็คือชินราชห้าเหลี่ยมในพิธีเสาห้า นะครับ แต่ตอนนั้นทำสำหรับตัวชินราชห้าเหลี่ยมนะครับ ในพิธีเสาห้าทำได้108องค์ แล้วก็ไม่มีโค้ดอะไร นะครับ หลังไม่มีโค้ดอะไร ปรากฏว่าทำน้อยนะครับ แล้วก็ หลวงตาเลี่ยมซึ่งเป็นพระในวัดสุทัศน์นะครับ ก็ มาขอนะครับ มาขอให้เจ้าคุณศรีช่วยเทเพิ่มให้นะครับ เดือน เรียกว่าเดือนกว่านะครับ เดือนเศษๆหลังจากที่เท ในพิธีเสาห้าก็มาหลวงตาเลี่ยมก็ขอให้เทพระชินราชห้าเหลี่ยม นะครับ ใช้บล็อกใช้อะไรเนี่ยตัวเดิมนะครับ ตัวเดียวกันคือตัว จะดูอ้วนๆล่ำๆนิดนึงนะครับ ต่างจากชินราชห้าเหลี่ยมของ ปีของเจ้าคุณศรีมค1นะครับ ตอนปี 2494 อันนั้นจะผอมกว่าบางกว่านะครับ อันนี้ในพิธีเสาห้าเนี่ยจะบล็อกจะอ้วน จะล่ำ นะครับ หลวงตาเลี่ยมขอทำเนี่ยก็ได้ต่อโค้ดนะครับ โค้ดข้างหลังของหลวงตาเลี่ยมจะไม่ใช่ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว อักขระขอมเป็นตัวรอนะครับ หรือว่าละนะครับ ตัวรอหรือว่าตัวละ นะครับ แต่สำหรับองค์นี้ในวงการเขาจะว่าเป็นโค้ดของอาจารย์นิรันดร์นะครับ ซึ่งอาจารย์นิรันดร์เนี่ยในตอนนั้นก็ยังบวชอยู่ที่คณะ 11 นะครับ ของวัดสุทัศน์ด้วยนะครับ เพราะอาจารย์นิรันดร์เนี่ยสึกออกจากวัดสุทัศน์เนี่ยหลังจากที่สังฆราชแพรท่านสิ้นนะครับ ตอน 2487 หลังจากนั้น 2 ปี อาจารย์นิรันดร์ก็ออกมาสึกออกมาด้วยนะครับสึกออกมารับราชการ ที่กรมศิลป์นะครับ เดี๋ยวลองชมกันดูนะครับ พระหล่อสายวัดสุทัศน์อีกหนึ่งองค์นะครับ ซึ่งมีหลวงตาเลี่ยมก็ได้ขอชนวนมวลสารจาก เจ้าคุณศรีนะครับ แล้วก็ให้ท่านมาช่วยหล่อให้นะครับ ตัวหุ่นเทียนตัวอะไรเนี่ยก็จะเป็นตัวเดียวกับที่ทำ เสาห้านะครับเพราะห่างกันเดือนเดียวนะครับพิธีนี้เนี่ยตัวหุ่นเทียนเนี่ยจะค่อนข้างแกะได้ล่ำนะครับพระพุทธชินราชได้ล่ำหน้าอูมนะครับ หน้าอูมล่ำนะครับแขนเขิน นะครับ นั่งบนบัวนะครับบัวคว่ำหงาย ก็บัวก็ค่อนข้างพลิ้ว นะครับ พลิ้วมีมิติทีเดียวนะครับแล้วก็นั่งบนบัลลังก์ นะครับพระพุทธชินราชซุ้มชินราชก็ ดูแข็งแรงนะครับ เส้นแต่ละเส้นเนี่ย ดูแข็งแรงหนานะครับ ต่างจากของมค.1นะครับ249กว่าจะบางกว่า นะครับ อันนี้ของปี2485นะครับ มีโค้ดเขาจะเรียกว่ารุ่นของตอนหลวงตาเลี่ยมนะครับ แต่จริงๆก็คือเจ้าคุณศรีธรรม นะครับเจ้าคุณ ธรรมชาติพระหล่อนะครับก็ ผิวก็จะ ไม่เรียบตึงนะครับผิวก็จะมีพรุนๆนะครับผิวไม่ได้เรียบตึงอะไร นะครับตามซอกต่างๆเนี่ยลอง ตามซอกก็ยังติด คราบเบ้าอยู่นะครับสีน้ำตาลเทาๆพวกนี้นะครับคราบเบ้าก็ยังติด อยู่องค์นี้ถือว่าไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเก็บมาค่อนข้างดีทีเดียว นะครับมี กระแส โลหะประกายโลหะนะครับสะท้อนออกมาเป็น สีทองแดงออกมานะครับสีออกแดงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าสัมผัสมือสัมผัสอะไรก็จะออกเป็นอมเขียวนะครับ จะออกเป็นอมเขียวอมแดง นะครับอมเขียวอมแดง สำหรับ อมเขียวอมแดง พระนี่ ตากับปากเนี่ยแต่งในหุ่นเทียนนะครับเขาจะเจาะ เขาจะมีการแต่งเป็นแต่งตาในหุ่นเทียนนะครับเจาะเข้าไปในหุ่นเทียนปากเนี่ยนะครับจะคมจากในหุ่นเทียนแล้ว นะครับ ตรงอื่นก็ ปั้นมาได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับหุ่นเทียนและเทออกมาได้ดีทีเดียวนะครับ ตามซอกต่างๆก็จะเห็น มีคราบเบ้านะครับ เม็ดหูดก็มีตามซอกนะครับตามลักษณะ พระหล่อนะครับ ที่เป็นรอยแยกที่ตรงหน้า กับขึ้นไปที่เศียรแล้วก็ลงมาที่แขนนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของงานหล่อโบราณนะครับสำหรับ โลหะที่ไหลตกแบบออกมานะครับ ตกแบบออกมาแบบ นะครับตัวหุ่นเทียนตกจากตัวแบบออกมาก็จะเป็นร่องรอย นะครับธรรมชาติทำให้ดูง่ายขึ้นไปอีกนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง พระจะมีการเก็บตะไบด้านหลังนะครับ ตะไบก็ออกในแนวหยาบนิดนึงนะครับ เก็บทั่วทั้งองค์นะครับเก็บทั่วทั้งองค์ นะตัวที่เนื้อไม่เกินก็จะไม่ได้โดนตะไบอะไรเนื้อ ยุบลงไปนะครับ นี่ตัวโค้ดนะครับโค้ดลักษณะนี้เขาว่าเป็นโค้ดของอาจารย์นิรันดร์นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ยังบวชอยู่ที่คณะ11นะครับ พระมีความหนาทีเดียวนะครับแล้วก็เก็บงานตะไบรอบนะครับ มีความหนา เก็บตะไบรอบนะครับช่อด้านล่างนะครับ มีรอยช่อนิดนึงแล้วก็เก็บ งานตะไบรอบเลยนะครับ ถือว่าเป็นพระที่เรียบร้อยนะครับมีการเก็บงานชิ้นงานเก็บออกมาได้เรียบร้อย ครบทุกด้านนะครับแล้วก็ตอกโค้ดนี่ก็ตอกได้อย่าง ตอกแน่นทีเดียวนะครับตอกชัดตอกแน่น นะครับ มี ชินราชห้าเหลี่ยม หลวงตาเลี่ยม โค้ดอาจารย์นิรันดร์ ขอบคุณครับ